น้องมิวคะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตื่นเต้นครับผม
คะ
เมื่อคืนก็ซ้อมถึงแบบ4-5 ทุ่มได้เลยครับ แล้วก็มาตั้งแต่เช้าเลย มา run ดูตอนเช้าอีกรอบหนึ่งก่อน แล้วนี่ก็เดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งก็จะเริ่มโชว์แล้วครับผม
วันนี้เป็นแฟนมีตติ้งในรอบแบบนานแค่ไหนที่แบบไม่ได้เจอ
โอ้ของไทยน่าจะ2-3 ปีได้แล้วครับ เพราะว่าพอเจอโควิดมาปุ๊บก็จัดงานแฟนมีตไม่ได้ ก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นรูปแบบ live streaming ส่วนใหญ่ครับผม ก็อันนี้ก็เป็นแบบ ในรอบ2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วกันที่จะได้มาเจอแฟนๆแบบต่อหน้า
วันนี้ตั้งใจแบบว่าอยากเจอแฟนๆแบบในแบบยังไงบ้างบรรยากาศแบบไหนที่ตั้งใจไว้
บรรยากาศเนาะจอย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 
จอย
ก็เราเอาธีมนี้มาเล่นเพราะด้วยความนี่อ่ะรู้สึกว่าดนตรีในยุคสมัยช่วงแบบ 90 2000 อะไรพวกเนี้ยจะมีความแบบสนุก
ๆอ่ะ
มีความโจโจตึ้งตึ้งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าจะได้มาขยับเขยื้อนกันได้ใช้คำว่าขยับเขยื้อน
เข้ากับวัยเราปะ
เข้ากับวัยเราเหรอ ก็ได้อยู่นะ
เอาคุณเกิดมาทันเหรอคะ90
ไม่ค่อยทันเลยครับเอาจริงๆก็ฟังจากพ่อแม่มา
แล้วเรามีเตรียมอะไรเป็นพิเศษที่เราจะมาเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างลอง spoil สักเล็กน้อย
ก็ ด้วยความที่ปกติเนี่ยเวลาจัดคอนเสิร์ตหรือว่างานมีต่างๆเนี่ยจะเอาเพลงตัวเองมาร้องส่วนใหญ่ แต่พอเป็นธีม 90 2000 เนี้ยเพลงตัวเองเกิดไม่ทัน
อ่า
<laughs> ก็เลยใช้เพลงเอาเพลงในยุคนั้นเนี่ยมาร้องในวันนี้ค่อนข้างเยอะเลยครับผมก็คิดว่าแฟนๆก็น่าจะร้องกันได้ เพราะน่าจะวัยใกล้ๆกัน
เลือกยากไหมอะเพราะเพลงยุคนั้นมันแบบค่อนข้างแบบว่าฮิตเยอะมาก
ใช่อันเนี้ยยากสุดก็คืออยากร้องหลายเพลงมากเลย แต่ว่าด้วยเวลามีจำกัดครับเราจะต้องเลือกว่าเพลงไหนที่จะเหมาะกับคอนบ้างเพราะว่าเพลงยุคนั้นน่าสนุกเยอะ
อืม
แล้วเราก็ได้ฟังตั้งแต่เด็กมาติดปากอะไรเงี้ยคิดว่าแฟนๆก็คงจะแบบได้รู้จักกับเพลงเหล่านี้อยู่แล้ว ก็เลยแบบเลือกยากเหมือนกัน
กี่ชั่วโมงคะวันนี้
สัก 24 ชั่วโมง เยอะไปเยอะไปก็รอบละประมาณ3 ชั่วโมงครับ แล้วก็รวม benefit ด้วยนะ
ด้วยงานของมิวที่แบบเยอะมาตลอดเลยเนาะเอาเวลาที่ไหนซ้อมบ้างเพราะว่าเราก็เพิ่งไปมี fan meet ที่เกาหลีด้วย
ใช่ ก็ต้องบอกว่านี่ครับ คืออย่างเกาหลีอะก็ต้องซ้อมเพลงเยอะมากๆ อย่างเนี้ยก็ต้องซ้อมเยอะเหมือนกัน ก็หาเวลามาซ้อมมาเรียนกับครูครับผม แล้วก็ซ้อมเองที่บ้านร้องเองที่บ้านครับ เพราะว่าก็เป็นเพลงที่ ก็ไม่ได้ร้องเต็มไปหมดเลย ไม่ได้ร้องปกติอะไร
มี guest ไหมคะวันนี้
มี guest ไหมหรอ มีเนี่ยอยู่ตรงนู้นนะ <laughs> อยู่ในรถเข็น
ตามมา
อยู่ในรถเข็น <laughs> อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะ
เออ
คุณชอปเปอร์อะค่ะ
คุณชอปเปอร์เนี่ยคุณชอปเปอร์วันนี้มีคุณป๊าป๊ามาคอยดูแลครับ เพราะว่าคุณป๊าป๊าไม่ว่างรับแขก
นึกว่าคุณชอปเปอร์จะขึ้นเวทีด้วย
ก็อยากให้ขึ้นเหมือนกันกลัวน้องจะแบบตกใจแสงสีเสียงอะไร
ไหม อืม
เดี๋ยวน้องกรี๊ด
แล้วแผนงานในปีนี้ของมิวเป็นไงบ้างคะ
แผนงานก็ปีนี้ส่วนใหญ่จะเป็นละครครับผมตอนนี้ก็ถ่ายอยู่2เรื่องครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์ ตามมาอีก อันนี้ก็เป็นงานถ่ายนะครับแล้วก็ที่งาน on air ก็เดี๋ยวมีนาเนี่ยคิดว่าจะมีเรื่องรักร้ายของช่องวัน on แล้วก็จะมี Love Me Like Again เอ้ย เรื่องอะไรนะ <laughs> Love Me Again Love Me Again ครับแล้วมัน Love is Like Love is Like Cat งงไปหมดแล้ว Love Me Again อันนี้ของ VIU แล้วก็ Love is Like a Cat เนี่ยของ เกาหลีแต่นี้ไม่แน่ใจว่า on เมื่อไหร่
แล้วงานเพลงอะคะ
เรื่องงานเพลงตอนนี้มีเพลงประกอบละครครับผมแล้วก็เดี๋ยวถ้ากลับมาทำเพลงตัวเองคิดว่าน่าจะช่วงกลางปีได้เลยครับ กำลังทำอยู่เหมือนกัน
มิวอยากให้ present concept วัน fan meet ในนี้หน่อยว่าแบบว่าเราทำอะไรบ้าง ออกแบบยังไงบ้าง
นี่ทุกคนจะเห็นว่ามีความแบบด้วยความที่เราอยู่ในยุคสมัย ผมก็เป็นคน 90 แล้วกันยอมรับ
ยอมรับแล้วเนาะ
เดี๋ยวพูดคอนเซ็ปต์ไม่ได้ <laughs> คือผมรู้สึกว่าวัย 90 เป็นวัยที่เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเยอะครับเราอยู่ในยุคที่เทคโนโลยีอ่ะ มันแบบตั้งแต่แบบโอ้โหเมื่อก่อนยังดูนี่อยู่เลยนะจำได้ว่าดู Tom and Jerry อ่ะ แต่ยังดูเป็นแผ่นไวนิลอยู่เลยอ่ะ เป็นแผ่นไวนิลแล้วแบบมาเป็นเทปมาเป็น floppy A มาเป็น CD อะไรต่างๆมันผ่านยุคสมัยมาเยอะมากๆผ่านเทคโนโลยีมาเยอะก็เลยคิดว่ามันจะมีความแบบ นึกถึง moment ในอดีตนึกถึงการเปลี่ยนผ่าน นึกถึงเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปแนวเพลงที่มันแบบมีความแบบยุคสมัยของมันอยู่ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า มันจะทำให้แฟนๆได้ย้อนนึกถึงสิ่งเหล่านั้นกับเราไปด้วยภายในคอนเซ็ปต์ของงานนี้ครับผม
เฉดสงเฉดสีในการเลือกอย่างเงี้ยมีเขาเรียกว่าอะไร inspire มาจาก
inspire ในวัยนั้นจะเห็นว่าแฟชั่นต่างๆเนี่ยจะเป็นสีสดมากๆก็ยุคแรกๆของจากการยุคแรกหรือเปล่าวะ <laughs> จากการที่เราเปลี่ยนจากขาวดำมาเป็นสีอะด้วยก็จะมีแบบสีแบบพวกแม่สีอยู่เยอะๆก็จะเป็นเน้นสีสดๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าพวกอาร์ติพาสเทลเพิ่งมาทีหลัง ก็จะเน้นสีโดดๆเยอะมากเพื่อให้รู้สึกสนุกเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ
ชุดเตรียมไว้กี่สิบชุดคะ
มิวต้องถามพี่ costume เนี่ยในราวเต็มไปหมดเลย
เออ
แล้วนอกจาก อันเนี้ยสีเยอะๆด้วยชุดแปลกๆด้วย
ถามว่า2 วันไอ้สองรอบซ้ำไหม
ถามว่าทำไหมเราต้องถามพี่ costume เหมือนกันยังไม่แน่ใจเลย
แต่เผื่อไว้ครบแล้ว
ถือไว้เต็มไปหมดเลยมีแบบพง
อืม
prop อะไรพวกนี้ด้วย
อืม
ที่ลุ้นมากสุดตอนนี้คือในงานเนี่ยครับจะมีประกวดแฟนๆด้วย ตอนนี้ทางทีมงานข้างหน้าเนี่ยความจริงเขาไม่ใช่มาคอยแค่ พาแฟนเข้ามาอย่างเดียวนะเขาคอยส่องพวกคุณด้วยนะครับ ว่าคนไหนเข้าตากรรมการ แล้วจะมีของรางวัลมาแจกแบบนี้ด้วย
มีของรางวัลไหมอ่ะ
มีของรางวัลมีของรางวัล
รอเพื่ออะไร
จริงๆ ไม่รู้เหมือนกัน
เผื่อไป
<laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรมาให้แจกก็ไม่รู้
เขาจะได้แบบเปลี่ยน costume ไม่ทันตอนนี้
เปลี่ยน costume ทันเหรอ
เออ
ก็เดี๋ยวรอบแรกอะลอง try out กันก่อนแล้วกันลองกันก่อน
อ่ะ
เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวรอบสองตื่นเต้นแล้ว <laughs> ต้องแต่งตัวยังไง
จะได้ลงไปซื้อทันทีตอนนี้เลยไหม
โอ้ยได้เลย ชุดขอปังๆด้วยแล้วก็แปลกๆด้วย จะเข้าตากรรมการเป็นพิเศษ
ที่เห็นเมื่อกี้เขาก็ไม่ธรรมดากันแล้วนะคะแบบว่าจัดเต็มกันอยู่นะ
จริงเหรอ ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย ไม่มีใครโชว์ชุดตัวเองลงในทวิตเตอร์เลยนะนี่พยายามส่องเฮ้ยมี
จริงเหรอแอบส่องด้วยเหรอ
แอบส่องแบบเฮ้ยแฟนๆแบบแต่งอะไรกันมาบ้างไม่มีใครโชว์ชุดเลยเนี่ยเดี๋ยวรอดูในงานเป็นความลับ
เก็บไว้เป็นความลับ
แต่ได้ไปเดินดูบรรยากาศของขวัญข้างนอกบ้างหรือยังที่แฟนซื้อมาให้
ก็ คือด้วยความที่พอมาถึงก็ต้อง run through เลยครับก็เลยแบบส่องในทวิตเตอร์อยู่
อืม
นี่คิดว่าแบบเดี๋ยวพอเสร็จโชว์รอบแรกเนี่ยอาจจะแวะไปดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ
อืม
นอกจากของขวัญในชุดแล้วเห็นว่ามีของขวัญอื่นที่เตรียมมาให้ด้วยเตาปิ้งยงเตาปิ้งย่างต่างๆ
ใช่ มีเตาปิ้งย่างมีทีวี มี iPad ด้วย
อืม
ก็ด้วยความธีมมันเป็นแบบนี้ไงเราก็จะนึกถึงเมื่อก่อนเวลาแบบจับฉลากงานปีใหม่ <laughs> จับฉลากเลี้ยงบริษัท ก็รู้สึกว่าถ้าเอามาใส่ในนี้ด้วยก็น่ารักดีครับ ตอนแรกกะจะทำสอยดงสอยดาวเลยด้วย
festival เลยนะ
เป็น festival
พูดถึงลิขสิทธิ์เพลงบ้างได้ค่ะว่าทุ่มทุนหนักมากในงานค่ะ
ใช่เพราะว่าครั้งนี้พอเพลงเราไม่ค่อย90ไง
อืม
ก็เลยแบบไปหาเพลง90ยุค2000มาเยอะเหมือนกันครับก็ เสียลิขสิทธิ์เยอะเหมือนกัน เสียงเบาลงเลย
แต่ก็เต็มที่
เต็มที่เต็มที่ครับผม ก็ ใครเจ้าไหนก็ลดให้บ้าง
เราคิดว่าแฟนๆจะร้องตามกันได้ไหม
โอ้ยมั่นใจว่าได้ เป็นเพลงฮิตของแต่ละยุค แน่นอน
ว่าแฟนๆเราก็ใกล้เคียงเนาะ
ใกล้เคียงไหม
แต่ก็ยังเด็กๆอยู่แหละ เดี๋ยวนี้เขาขยับและเลนส์วัยรุ่นได้ถึง 40 40ยังวัยรุ่นอยู่
เออ เออ อ่ะก่อนเข้าคอนเสิร์ตแฟนต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
เตรียมข้อเข่าแล้วกัน ก็อย่าลืมทานข้าวอะไรกันมาก็อาจจะใช้พลังงานกันเยอะหน่อย แล้วก็เตรียมความสนุกมาครับผม
พร้อมยังค่ะก็พร้อมเนาะเป็นที่
พร้อมครับ
อืม
นี่คือเป็นการสตาร์ทสู่วันเกิดด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นสตาร์ทสู่วันเกิดก็อีก10 วันก็จะวันเกิดแล้ววันเกิดจริงๆก็21 กุมภาพันธ์ครับผม บอกอีกรอบหนึ่ง21 กุมภาพันธ์
คุณต้องการอะไรคะ
ต้องการอะไรหรอ ต้องการให้ทุกคนมีความสุขครับ
อ่า อ่ะมีอะไรอยากขอให้วันเกิดตัวเองไหมคะของขวัญหมายถึงว่าสิ่งที่อยากทำ
วันเกิดผมเองเหรอหรือว่าวันนี้วันเกิด
มันเกิด
วันเกิดเหรอวันนั้นไม่รู้เลยว่าถ่ายละครหรือ จริงก็น่าจะทำงานแหละครับแต่ก็อยากให้ปีนี้ ก็อยากให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันทั้งกายทั้งใจเลยเพราะว่าก็สำคัญ เพราะเราก็ผ่านช่วงที่มันแบบไม่ค่อยแข็งแรงมาแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันสำคัญมากๆแล้วก็มีความสุขกันมากๆนะครับ
สุดท้ายอยากขอบคุณอะไรแฟนๆไหมที่มากันเจอกันทั้งทางออฟไลน์ออนไลน์หมดเลย
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับผมที่มาหน้างานแล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยออนไลน์กันด้วยนะครับขอบคุณมากๆที่คอย support มาโดยตลอดครับผมหลังจากนี้ก็อยู่ด้วยกันเป็นนานๆนะครับแล้วก็บอกเลยว่าจะมีโปรเจกต์ที่น่าติดตามอีกเยอะเลยฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ทีนี้มีแฟนอินเตอร์เยอะมากเลยอยากจะฝากบอกอะไรกับแฟนๆอินเตอร์บ้างคะ
ก็อยากจะบอกว่าดีใจมากๆครับ แล้วก็รอที่จะไปหาทุกคนในแต่ละประเทศอยู่ คิดว่าปีนี้จะมีโอกาสได้ไปแฟนมีตหลายประเทศเลย ก็รอติดตามกันนะครับ แต่ถ้าใครรีบก็มาหาที่ไทยก่อนก็ได้นะครับ
สรุปไม่ได้พูด
เอาภาษาอังกฤษนิดนึง
อ๋อ สวัสดีครับทุกคน Hi guys, thank you so much for always supporting me. I hope to see you guys in person in your country, or if you want to be rushed, so please come to Thailand right now. <laughs> See you guys. Thank you so much.
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เปิดเลยค่ะ
มีโสดค่ะ